สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวันนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานความคิดความรู้สึก ของมือที่สาม เขารู้สึกไม่ชอบอะไรในตัวของคุณนะคะอาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาพฤติกรรมคำพูดบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ชอบคุณบางคนบางท่านบอกว่าเธอมีสิทธิ์ไม่ชอบฉันด้วยเหรอนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ สเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เจมินาราศีมิถุนธาตุลมอคอเรียส ราศีกุมธาตุลม ยูเรนัสธาตุลมเมถุนกุมเอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกร ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู วัฒนามีนกรกฎพิจิกมูลราศีมีนราศี กรกฎนะคะ วันที่เกิดของคุณและเขารักสามเศร้าเราหลายๆคนมี19 26 3 23 11 24 14แล้วก็20นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคุณนะคะ ที่ ทำให้มือที่สาม เขา รู้สึกไม่ชอบคุณเกลียดคุณนะคะ หรือว่าหมั่นไส้คุณอะไรก็แล้วแต่นะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร ในสายตาของมือที่สามณตอนนี้เวลานี้รวมทั้งอดีตด้วยนะคะ ความโดดเด่น ที่ทำให้มือที่สามนะคะไม่ชอบคุณ8 ดาบ <coughs> จริงๆแล้วนะคะ พฤติกรรมของคุณ การกระทำของคุณ ทำให้มือที่สามเนี่ย คืออาจจะมองไม่เห็นอะไรเลยเป็นการที่เหมือนกับว่าไม่ได้เปิดเผยการใช้ชีวิต นะคะหรือว่าเรื่องส่วนตัวใดๆแต่เป็นการที่แบบเหมือนที่คุณอยากจะโชว์ให้เห็นเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องการทำงาน รายได้ แล้วก็ความสุข นะคะเป็นสิ่งที่คุณอยากจะโชว์ให้มือที่สามเห็น ว่าคุณประสบความสำเร็จ ได้โดยที่ไม่มีคนรักเก่า นะคุณไม่แคร์ ว่า ชีวิต คนรักเก่าของคุณแม้มือที่สามจะได้ครอบครองแย่งชิงไปเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ฉันเดือดร้อน เพราะฉันเป็น The Empress อยู่ นะคะฉันสามารถดูแลตัวเองได้ ฉันมีความสุขได้ ฉันมีเงิน ฉันมีความมั่นคงในชีวิต ฉันมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ นะคะ ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไม่จำเป็นต้องมีสามีคนรัก นะ เป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่ อยู่ในสังคมอย่างเฉิดฉายเปล่งประกาย ไม่หลบหลบซ่อนซ่อนนะคะ แล้วก็ทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า มีแต่คนชื่นชม มีแต่คนชื่นชอบสรรเสริญยกย่อง ภูมิใจกับความดีของตัวเองที่ทำมานะคะ นี่คือสิ่งที่ทำให้มือที่สามนะคะหมั่นไส้คุณแล้วก็อิจฉาคุณนะคะ เขาอยากรู้อ่ะ ในสิ่งที่คุณปิดบังเนี่ย ไอ้แปดดาบตรงเนี้ย อาจจะเป็นการบล็อกบางพฤติกรรมบางอย่าง นะ ที่แบบมันเป็นเรื่อง dark dark อะความเครียดความเศร้าอะมีไหมนะคะ ความทุกข์ปัญหาอะไรก็ได้นะคะ ขอให้ได้รู้เถอะนะคะ อารมณ์นี้แต่เขาไม่เห็นไง เขาส่องแล้วเขาก็ไม่เห็นว่าคุณจะมีความทุกข์อะไรเลย นะคะ สงสัยจะทำใจได้แล้วมั้ง มีความสุขนะคะ เฉิดฉายเปล่งประกายเนี่ย The Empress นะ แต่พลังงานของเด็กถือถ้วย คุณอาจจะไม่ได้อายุมากนัก นะ คุณก็เลยดูดีไงนะ คุณเคยเป็นตัวจริง คุณเคยสมบูรณ์แบบนะคะ คุณมีครอบครัวที่ดีอบอุ่น ในสายตาของมือที่สาม นะคะ เขาอยากได้ตรงนั้นเหมือนคุณมากๆ ตอนนี้คือแบบส่องแล้วก็มีความรู้สึกเจ็บปวดนะในสิ่งที่ได้รับมานะคะ ได้คนรักคู่รักของคุณมาครอบครอง แต่กลับไม่มีความสุขเนี่ย ก้มหน้า นะ ก้มหน้ายอมรับวิบากกรรม <laughs> เพราะว่า The Wheel of Fortune คือวิบากกรรมโชคชะตานะคะ มันอาจจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือหลุดพ้นออกจากวิบากกรรมตรงนั้น แล้วมือที่สามเป็นคนที่ไปรับวิบากกรรมแทน คือคนรักเก่าของคุณที่ไปสร้างความปวดหัวให้กับมือที่สาม นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาเห็น เขาก็อยากจะเห็นความทุกข์ของคุณบ้าง คุณมีความทุกข์อะไรบ้างไหม The Sun ขนาดนี้ออกมายืนยันอะเอาความทุกข์ที่ไหนมาโชว์ก่อนนะคะ ไม่มีความทุกข์ทั้งสิ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มือที่สามมีความรู้สึก ไม่ชอบอะไรในตัวของคุณ ณ ตอนนี้เวลานี้นะคะ เอาพลังงานปัจจุบัน อดีตอะเราอาจจะเหมือนกับว่า เราอาจจะไม่โดดเด่นนะคะ ก็เลยทำให้คนรักเก่าของเราเนี่ย ไปเลือกมือที่สาม แต่พอคนรักเก่าของเราไปอยู่กับมือที่สาม มือที่สามเขาก็คิดว่าเขาได้ของดีไง เขาได้ทองเขาได้เพชรอะไรเงี้ย แต่ชีวิตของเขาอาจจะตกต่ำเพราะว่าวิบากกรรมก็ได้นะคะ มือที่สาม ไม่ชอบอะไรในตัวคุณตอนนี้เวลานี้ ในสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ อันนี้พลังงานคุณล้วนๆนะ เขาบอกว่าคุณ มีอาชีพการงานที่มั่นคง คุณมีครอบครัวที่มั่นคง คุณมีบ้านคุณมีทรัพย์สินเงินทอง คุณมีคน ที่รักคุณอะคือคนเก่าของคุณที่มองว่าคุณยัง perfect สมบูรณ์แบบอยู่อะนะคะ คือคนเก่าของคุณยังไม่ลืมคุณนะเขายังรักคุณอยู่เหมือนเดิม จนทุกวันนี้ นะคะ แต่ด้วยความที่แบบเหมือนต้องเป็นชะตากรรมวิบากกรรมบางอย่าง ทำให้คุณกับคนรักเก่าของคุณอะเหมือนมันมีความแตกต่างกันเนาะพรหมลิขิตจัดสรรให้ ตัวของคุณเนี่ย หลุดพ้นจากวิบากกรรมไง แล้ววิบากกรรมตัวใหญ่ก็ไปอยู่กับมือที่สามนะคะ แล้วมือที่สามก็ ไม่สามารถที่จะ ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับตัวของคุณได้อะนะคะ ทั้งๆที่เขาก็มีคนรักคู่รักของคุณอยู่ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะ เชื่อมั่น ในความรัก ที่คนรักของคุณมีให้กับเขา ทุกวันนี้ก็ยังไม่คิดว่าคนรักของคุณเนี่ย รักเขาเลย เพราะว่าคนรักของคุณเหมือนมาในรูปแบบของ The Devil อะความรักที่มันมาในรูปแบบของความลุ่มหลงมัวเมา ไม่มีสติ ไม่มีสัมปชัญญะ ไม่มีตังค์มีแต่หนี้สิน <laughs> มาฝากมือที่สามด้วยบางคนท่านนะคะ คือเหมือนกับว่า เหมือนมือที่สามได้คนรักของคุณไป ได้ทั้งตัวหัวใจยังไม่ได้ ได้สภาวะหนี้สิน ได้ความกดดัน ได้ความเครียด ได้ความทุกข์ต่างๆอะนะ ก็ยังไม่รู้สึกว่ามันได้อะไรที่มันพิเศษ แล้วก็มีความสุขเลย เหมือนวิบากกรรม นำพาให้ชีวิตของมือที่สาม มีแต่ เรื่อง toxic ในชีวิตนะ ตั้งแต่ได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่ กับคู่รักคนรักของคุณอะ ยังไม่มีความรู้สึกมีความสุขเลย เขาบอก เขาคาดหวังความสุขนะ เขาคาดหวังสิ่งดีๆจากคนรักเก่าของคุณ แต่เขาก็ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง นะคะ ความเป็นคุณหญิงคุณนาย ความโดดเด่น เฉิดฉายเปล่งประกาย เขาบอกว่ามือที่สามเนี่ยบอกว่าคุณเคยมีมัน คุณเคยได้รับมัน คุณเคยสุขสบาย คุณเคยแบบเหมือนกับได้รับทุกสิ่งทุกอย่างจากคนรักของคุณอะนะ อาจจะได้บ้านได้ทรัพย์สินเงินทองเป็นของคุณ นะคะ มีทุกอย่างอะ ที่เหมือนกับว่าเขากลับเป็นคนที่จะต้องให้คนรักของคุณด้วยซ้ำ นะคะ ตั้งแต่คบกัน แต่คุณกลับเป็นคนที่เคยได้จากคนรักเก่าของคุณก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ แต่บางคนท่านบอกว่า เฮ้ยไม่จริงหรอกนะคะ ฉันเป็นคนเปย์มันเองแหละ <laughs> นะ และมือที่สามคิดว่า คุณมีอะไรนะคะ ที่ทำให้ มือที่สามรู้สึกว่า มันไม่ชอบอะนะคะ ไม่ชอบในตัวของคุณ คือมันน่าจะเป็นสิ่งที่ คุณมีความสงบสุข คุณมีความสงบสุข นะคะ คุณมีชีวิตที่ สงบสุข ในขณะที่มือที่สาม ได้รับความ ได้ คู่ครองคนรักของคุณมาครอบครอง แต่กลายเป็นว่าชีวิต เกิดความวุ่นวาย เขามองว่าตัวของคุณเนี่ยเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียใจแป๊บเดียวแหละ นะคะ ถูกแย่งชิงคนรักมาก็แป๊บเดียวแหละเสียใจแป๊บเดียว แต่คนที่ต้องเหมือนกับว่าเดือดร้อนเสียใจเป็นนานๆน่ะคือเขา นะคะ คือมือที่สามเองที่ฉัน ไปแย่งชิงคนรักของเธอมาแล้วฉันก็คิดว่าชีวิตของเขาจะมีความสุขนะคะ แต่ไม่ใช่ไง เป็นการที่แบบไปสร้างวิบากกรรมสร้างเวรสร้างกรรมให้กับตัวเองไปแย่งชิงคนรักของคนอื่นมาคิดว่าชีวิตจะมีความสุขที่ไหนได้ คนที่มีความสุขคือคุณนะคะได้หมดเวรหมดกรรม จากคนรักที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วก็ไม่จริงใจ นะ และมือที่สามนะคะเขาคิดว่าคุณมีอะไร ดีกว่าเขาแล้วเขาไม่ชอบ คุณก็ยังมีหัวใจของคนรักเก่าของคุณที่ยังรัก แล้วก็เทิดทูนคุณอยู่อะนะคะคือเหมือนตัวของคนรักเก่าของคุณเนี่ยยังไม่ลืมความดี ยังไม่ลืมสิ่งดีๆที่คุณเคยทำไว้กับเขาอ่ะมันเป็นบุญคุณเลยแหละ นะคะที่คนรักเก่าของคุณไม่ลืม บางคนบางท่านนะคะรักและก็ ช่วยเหลือ support ทุกสิ่งทุกอย่างเอาอกเอาใจทุกอย่างปฏิบัติพัดวีทุกอย่างแต่ด้วยความ ไม่ดีของคนรักเก่าของคุณเนี่ยนะคะคือไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความดีนอกใจนอกลู่นอกทางไปเลือกมือที่สามไปอยู่กับมือที่สามแล้วก็หวังว่ามือที่สามจะดีกว่า แต่ที่ไหนได้นะเจ็บปวดสิ ในสิ่งที่เคยได้ จากคุณ นะคะแต่ หาที่มือที่สามไม่มี นะคะก็เลยทำให้มือที่สามมีความรู้สึกว่า การที่คนรักเก่าของคุณมาอยู่กับมือที่สามเนี่ย ก็คิดว่า เขาเป็นคนที่มีอะไรเหนือกว่าคุณหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วนะพอมาอยู่ด้วยกันจริงๆกับเกิดความ ทุกข์ นะคะมีแต่ปัญหา มีแต่เรื่องราวนะคะคือเหมือนกับมาอยู่ด้วยกันจริงๆไม่อยากอยู่ใกล้กันด้วยซ้ำกับมือที่สามนะคะมีแต่จะหนีอย่างเดียวเลยคนรักเก่าของคุณเนี่ย ก็เลยทำให้มือที่สามมีความรู้สึกว่าตอนที่คนรักเก่าของคุณอยู่กับคุณเนี่ยเขาทำยังไงเขาเป็นคนยังไง นะคุณต้องเอาอกเอาใจเขาแค่ไหน นะเขาถึงจะดีด้วยอะไรเงี้ย คือคุณอาจจะเคยได้รับสิ่งเหล่านั้นแต่มือที่สามไม่เคยได้รับ นะจากคนรักเก่าของคุณ เขาก็เลยรู้สึกว่า ความดีความที่แบบทำดีกับคนรักเก่าของคุณ แล้วเขาเคยทำดีด้วยหรือเปล่านะคะเขาเคยทำดีกับคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณอาจจะเคยได้รับนะ แต่กับมือที่สามคือทำไมฉันต้องเป็นฝ่ายให้เพียงฝ่ายเดียวนะคะ และ ในสิ่งที่คุณมีแล้วมือที่สามไม่มี คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า อิสระเสรีนะคะเป็นคนที่ เหมือนกับสามารถที่ปล่อยวางแล้วก็ไม่ยึดติดอยู่กับความทุกข์ปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วอ่ะ คือเป็นคนที่สามารถบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้นะผิดหวังอกหักเสียใจ นะผิดพลาดล้มเหลวในชีวิตนะเริ่มต้นใหม่ ได้รวดเร็ว นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนไม่ยึดติด อยู่กับสิ่งเดิมๆด้วย สิ่งที่คุณมีแล้วมือที่สามไม่มีก็คือ ความ เป็นคนที่ปล่อยวางอะไรได้ง่ายๆนะคะเป็นคนที่ไม่อมทุกข์เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มีไหวพริบเอาตัวรอดได้เก่ง นะเป็นคนที่ทำมาหากินได้เอง เป็นคนที่ไม่หวังพึ่งพาคนรักเก่าของคุณ นะคะเป็นคนที่ดิ้นรนเองอะทำเอง โดยที่แบบไม่รู้สึกขาดอะไรเลยคุณเก่งอะ The Magician นะคุณก็ทำมาหากินของคุณไปไม่มีคนรักไม่มีคู่รักนะคะก็เริ่มต้นใหม่ นะคะในสิ่งที่มือที่สามไม่มีมือที่สามน่าจะกลัวว่าเขาจะถูกทิ้ง กลัวว่า เขาจะถูกคนรักเก่าของคุณทิ้งไปแล้วเขาเอาตัวรอดไม่ได้อะ เขาจะเป็นเหมือนคุณไม่ได้ไงเขาจะแบบคือเขามีภาระเยอะอะเขาก็เลยกลัวว่าเขาจะถูกทอดทิ้ง นะคะและจะต้องรับผิดชอบแบกรับภาระเพียงคนเดียว และมือที่สามนะคะไม่ชอบอะไรที่คุณมี ในสิ่งที่คุณมีคือคุณอาจจะได้รับ บางสิ่งบางอย่าง นะคะ อาจจะเป็นโอกาส เป็นสิ่งดีๆ เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของคุณได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถ นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของบุญกุศลหนุนนำที่ทำให้ตัวของคุณประสบความสำเร็จหรือว่าทำอะไรได้โดยที่แบบเหมือนกับว่า ทำให้ตัวของคุณเนี่ย เชื่อมั่นในตัวเองอ่ะ คุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว คุณเป็นคนที่เหมือนกับ ค่อนข้างจะดื้อ เป็นคนที่เหมือนคิดเองทำเอง มีบุญกุศลหนุนนำ แล้วคุณก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นะคะ เป็นคนที่รักครอบครัว สิ่งที่คุณมีแล้วทำให้ มือที่สามรู้สึกไม่ชอบอ่ะ เป็นในเรื่องของการได้รับโอกาส เป็นในเรื่องของการได้รับ การช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้คนแล้วก็สังคม อาชีพการงานที่คุณทำ นะคะ มันทำให้ตัวของคุณแบบเรียกว่าลุกขึ้นมาผงาดอีกครั้งหนึ่งได้อะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันเนี่ยเป็นคนดีนะคะฉันทำดีมาตลอด นะคะไม่มีใครมาทำลายฉันได้อารมณ์เนี้ยทำให้มือที่สาม มี ความรู้สึกว่าคุณมีบุญกุศลหนุนนำนะคะ ก็ไม่ชอบอะนะคะคือแบบคนอะไรอะจะทำอะไรได้ประสบความสำเร็จนะมีแต่คนสนับสนุนช่วยเหลือ สิ่งที่คุณมีแล้วมือที่สามไม่ชอบความสวยความเป็นเดอะสตาร์ ความเป็นคนเก่งความเป็นคนที่จิตใจดีความเป็นคนที่ใจเย็นนะคะความเป็นคนที่เหมือนกับว่า ได้อะไรมาง่ายๆ นะคะจากธุรกิจการงานที่คุณทำปัจจุบันเนี่ย คือคุณน่าที่จะเหมือนกับเคยเหนื่อยเคยลำบากมาแล้วแหละ นะคะ เคยมีในเรื่องของความทุกข์อกทุกข์ใจเครียด นะเคยมีปัญหาในอดีตมาเยอะแยะมากมายแต่ก็ ปัจจุบันนี้ ผ่านอะไรมาเยอะแล้วอ่ะมันอยู่ในช่วงของการฟรีสไตล์แล้วอ่ะนะคะ ในช่วงของการที่แบบปล่อยวางในช่วงของการที่เรียนรู้ในช่วงของการที่ปลดปล่อยความทุกข์ นะคะอะไรก็ง่ายๆสบายๆได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นมีความสุขไม่ต้องไปดิ้นรนขวนขวายเหมือนเขามองว่าคุณมีทุกอย่างแล้วอะนะคะในสิ่งที่เขาไม่มีชื่อเสียงความสวยความโดดเด่นโด่งดังร่ำรวยมีเงินมีทองมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บ นะคะไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากนักแล้วอะชิวๆนะคะนี่คือสิ่งที่คุณมีแล้วมือที่สามไม่มีแล้วเขาก็ไม่ชอบเขาอิจฉาคุณนะคะ มือที่สาม รู้สึกไม่ชอบว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่เห็นจะต้องออกมา พูดยืนยัน นะว่าตัวเองเนี่ย ประกาศบอกว่าตัวเองเป็นคนดีอะไรเงี้ยคือไม่ได้อยากจะให้คนอื่นรู้ว่า คุณเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนที่มีคุณธรรมประจำใจเป็นคนที่ถูกรังแกอะไรเงี้ยไม่มีเลยเขาเห็นว่าคุณเหมือนกับ อยู่ในพื้นที่ของคุณ โฟกัสแต่สิ่งที่มันสำคัญ แล้วคุณก็ไม่ได้ไป เปรียบเทียบตัวเองกับใครด้วยว่า คุณอะ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาทำบุญหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของการโพสต์โซเชียลนะ ที่บอกว่าจะไปทำบุญอะไรเงี้ยก็ไม่เห็นมี นะคะทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล นะคะบริจาคเงินอะไรก็ไม่ค่อยเห็น แต่เขารู้แหละว่าคุณทำ เขารู้แหละว่าคุณเป็น คนดีชอบทำบุญชอบช่วยเหลือ นะคะแต่ก็ทำในรูปแบบของความที่แบบพึงพอใจไม่จำเป็นต้องประกาศบอกนะคะ เขาเหมือนกับว่าเขาเห็นว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงิน นะคะแต่คุณก็เหมือนกับว่าก็ไม่ได้ยึดติดยึดมั่น กับการสร้างบุญสร้างกุศลสักเท่าไหร่คือใช้ชีวิตแบบ เรียบง่ายสมถะนะคะ แต่ดูแบบ เรียกว่าเหมือนมังกรอะมังกรผงาดฟ้า มีความสุขได้ในรูปแบบของตัวเอง ดูแบบ perfect ดูแบบไม่ต้องอวด ไม่ต้องโอ้อวดอะไร ไม่ต้องอวดความสุข แต่ดูมีความสุขนะคะ เขารู้แหละว่าคุณมีความสุขนะ กินดีอยู่ดีมีความสุข ไม่ต้องโอ้อวดใดๆ และมือที่สามเขารู้สึกไม่ชอบคุณ เขาเห็นว่าคุณเนี่ยคือ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วคือเปิดเผยเนาะ เปิดเผยตรงไปตรงมาชัดเจนเด็ดขาดนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าทำอะไรแล้วทำจริง พูดจริง นะ เป็นคนที่เหมือนกับ ให้จริง หรือว่านะในสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณทำงาน นะ คุณก็โฟกัสที่งาน คุณเรียนคุณก็โฟกัสที่การเรียนนะ หรือว่าคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่แสดงออกถึงความรู้ความสามารถชัดเจนว่าคุณเก่งเรื่องนี้นะ คุณก็เปิดเผยออกไป นะคะ ก็ทำให้เหมือนกับว่าความโดดเด่นในตัวของคุณ ที่เขาอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ในเรื่องของความรู้ความสามารถเฉพาะด้าน นะ ที่มันเหมือนกับบางคนบางท่าน อยู่ดีๆก็มาเป็นหมอดูนะคะ เป็นไลฟ์โค้ชเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่แบบ มีชื่อเสียงโด่งดัง ในสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน หรือว่าโด่งดังขนาดไหน นะคะ ก็ยังไม่รู้แต่เขารู้สึกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับเขาแล้วเขาไม่มีแบบเนี้ย มันได้มาจากไหนนะคะ เรียนรู้มาจากไหนมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมคุณถึงเข้าใจทำไมคุณถึงเก่งจังอะไรเงี้ยนะคะ ในสิ่งที่เขาไม่มี ก็เลยทำให้มือที่สามอิจฉาคุณไม่ชอบคุณ หลายคนหลายท่านนะคะ ที่เหมือนกับมีประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของความรักผิดหวังหรือว่ามีบททดสอบของจักรวาลทำให้ตัวของคุณเปลี่ยนแปลงมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นรู้ครูบาอาจารย์ อาชีพการงานที่มันแตกต่างจากคนอื่น นะคะ ซึ่งมันเป็น อะไรที่มันเหนือความคาดหมายนะเกิดขึ้นหมอดูไลฟ์โค้ช นะผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ นะในสิ่งที่แบบคนธรรมดานะค่อนข้างที่จะ ไม่มีนะคะ ก็เป็นพลังงานส่วนน้อยแหละนะคะ อาจจะถูกเหมือนกับว่าบททดสอบนะถูกดึงให้ออกมาเป็นผู้แสดงความรู้ความสามารถบางอย่างนะคะ จักรวาลเลือก คุณมาถูกบททดสอบ เพื่อที่จะให้ตัวของคุณเนี่ยเข้มแข็ง แล้วก็สามารถที่จะ แสดงออก ถึงความโดดเด่นในตัวของคุณช่วยเหลือผู้อื่นนะคะนี่คือสิ่งที่คุณมีอ่ะมันเป็นความเชี่ยวชาญ ความรู้เฉพาะด้านนะคะ ในศาสตร์แขนงต่างๆนะในความโดดเด่นต่างๆนะจากคนอื่นคนทั่วๆไป นะคะทำให้ มือที่สามไม่ชอบคุณนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าอิจฉาแหละ นะคะ ก็อยากได้นะคะ บางทีอะ ความเป็นครูบาอาจารย์มันต้องมีในพื้นดวงชะตานะทุกคน ชอบพูดชอบสั่งชอบสอนชอบบอกในทิศทางที่ดี เป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจซื่อตรง ไม่หวังผลตอบแทนมากจนเกินไป ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น นะคะ มีความเห็นอกเห็นใจในงานบริการ รับรู้รับฟังแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ไม่เอา <coughs> ผลประโยชน์ส่วนตัว นะมาเป็นอันดับหนึ่ง นะคะ ก็จะทำให้ เป็นผู้ที่สามารถที่จะ มีความโดดเด่นแตกต่างจากผู้อื่นได้ อยู่ในความถูกต้อง นะคะ แต่ก็ไม่ใช่แบบ 100% หรอกนะคะ คนเราก็คือต้องกินต้องใช้อ่ะนะคะ เป็นหมอดูครูบาอาจารย์นะ มีค่าอุปกรณ์ค่าเน็ตนะคะ ต้องกินต้องใช้ มีครอบครัวเหมือนกัน มีสิ่งที่ต้องลงทุน นะคะ ก็อาจจะเก็บค่าบริการเล็กน้อยเนี่ยนะคะ คือตัวอย่างของคนที่ถูกเลือก นะ ของคนที่แบบเหมือนจะต้องตื่นรู้จะต้องเข้าใจต้องมาเป็นผู้บอกผู้รู้ เป็นครูบาอาจารย์สอนสั่ง นะ นะในสิ่งที่คุณมี คนที่ เป็นมือที่สามไม่มี คนขี้อิจฉาไม่มี คน toxic ไม่มี นะคะ เพราะว่าไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนั่นเอง ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ